สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ มื้อนี้วันอังคาร ยายเอริสพามาเก็บบักกูดยามมื้อเช้า เอาไปเฮ็ดยาสระผม แต่ว่าก็เฮ็ดได้หลายอย่างหลายแนว แต่ว่ายายเอริสมักเฮ็ดยาสระผม พาไปเก็บเลยค่ะ พามาเก็บเลย เพื่อนค่ะ ยายเอริสเมือน ยายเอริสเมือน เพื่อนๆค่ะ โทรศัพท์ยายเอริสแตกบ่ ใช้ได้คือเก่า มันใช้บ่ได้เลย <laughs> แตกเลย แตกเลย เดี๋ยวใช้ได้บ่ ใช้ไม่ได้เลยเพื่อนๆ ใช้ไม่ได้เลย ว่าสิพาเพื่อนๆเก็บ ก็ได้จะอัปเดตไปเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เก็บทีละหน่วยสองหน่วย โทรศัพท์ตกแตก เพื่อนๆ นี่ได้แล้ว เวทยาสระผม นี่แหละครีเอเตอร์เขาเนาะ ที่ได้ไปซ่อมโทรศัพท์ได้ปะนี่ บ๊ายบาย พี่น้องเอ้ย ยายเอริสก็ยังสุบมุบสับมับเฮ็ดมานี่เบิดโทรศัพท์หลายเครื่องแล้วจ้า นี่ พา โอ้ย นี่ค่ะ ยายพาเก็บ โอ้ยเนาะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เฮ็ดก็ง่ายง่าย เพื่อนๆค่ะ เอาเปลือกเพิ่นไปต้มก่อนเด้อค่ะ เลาะเปลือก ไปต้มน้ำ แล้วก็ใส่หัว โอ้ย อยู่นี่ อยู่ในป่า ยุงก็เยอะ ยายก็ยัง <laughs> ยายก็ยังพาเพื่อนๆ เข้ามาเก็บอยู่เนี่ย เห็นบ่ โอ้ย ขากล้องก็หัก เพื่อนขา อยากให้พี่น้อง เพื่อนๆเห็นเนาะ อยากทักทายกันยามมื้อเช้า ค่ะพี่น้องค่ะ ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ <laughs> พ่อใหญ่สิให้ บ๊ายบายก็สิได้ไปซ่อมโทรศัพท์ขากล้องพร้อม เพื่อนขา สวัสดีค่ะ